เจกต์นี้เป็นยังไงบ้างครับในสุดก็ได้ดูเลยกันแล้ว
ค่ะก็ <laughs> กุมารนะคะเป็นหนังผีที่คนไทยทำคนไทยแสดงนะครับเสียงหายละ
ตื่นเต้นเหรอพี่
ไม่ใช่ ต้องการแบบกรุบๆนิดนึงก็เป็นหนังผีไทยนะคะที่เป็นมุมมอง แตกต่างจากหนังผีที่ทุกคนเคยดูนะคะเพราะว่ามันจะมีความสยองขวัญ แล้วก็มีความเป็นแบบ จิตๆนิดนึงนะคะไซโคดราม่าแล้วก็ horror นะคะก็มีความเชื่ออยู่ในนั้นอยู่เยอะมากๆนะคะหนังเรื่องนี้เนี่ยกุมารเกมเนี่ยนะคะเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นรูปปั้นของกุมารเกมมาดลจิตดลใจในการถ่ายทำตลอดเวลาตั้งแต่เขียนบทเลือกนักแสดงนะคะบางทีก็มาสั่งคัดตอนที่ถ่ายให้ด้วยแล้วก็มีการถ่ายภาพติด เป็นวิญญาณเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นตลอดการถ่ายทำแล้วก็เข้าฝันตลอด เหมือนกับว่าเรื่องนี้ เขาต้องการที่จะสื่อสารว่าเขามีจริงๆนะคะก็เลยอยากให้ทุกคนลองมาดูกัน อยากให้คนไทยก็สนับสนุนหนังไทยด้วยค่ะ
เรื่องราวมันเป็นแบบไหนครับเอาเรื่องย่อครับผม
เรื่องย่อก็คือ นางเอกเนี่ยนะคะพาลูก ไปพักที่บ้านพักกลางป่าแล้วก็โดนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ลักพาตัวลูกไปนะคะแล้วก็ระหว่างการตามหาลูกก็ได้เจออะไรต่างๆในป่าก็เป็นความหลอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง spoil ไม่ได้เลยอยากให้ดูกันเพราะว่าถ้า spoil นิดนึงเดี๋ยวมันจะไม่สนุก ประมาณนี้
แต่ละคนรับบทเป็นอะไรก่อนค่ะเราหนูก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อแคร์ค่ะรับบทเป็นกิ่งค่ะ
เป็นยังไงบ้างบทบาทของเรา
ก็ตัวละครกิ่งนะคะเป็นค่อนข้างมีความเป็น ศิลปินค่ะ แล้วก็เป็นนักเขียน มีความติดๆบางอย่างค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีสองขั้วอารมณ์ค่ะ แล้วก็เป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะอยากมีครอบครัวค่ะ เพราะตัวเองก็มีปมตั้งแต่เด็กด้วย
เด่นคุณครับ
สวัสดีครับเด่นคุณครับรับบทเป็นนบครับ นบเนี่ยก็จะเป็นนักแสดงหนุ่มแล้วก็ค่อนข้างที่จะกระหายเงินยอมทุกอย่างเพื่อแลกด้วยเงินครับ
พี่โม่
ครับปราโมทแสงสอนนะครับรับบทเป็นสัปเหร่อครับแล้วก็เป็นเหมือนหมอผีด้วยครับ คล้ายๆเณรแอร์ครับ รับบทนี้เข้าใจเณรแอร์มากขึ้นครับ
ค่ะก็รับบทเป็นแพมค่ะ แพมก็เป็นพยาบาลที่ มีส่วนเกี่ยวข้องกับ น้องแพรในเรื่องด้วยแล้วก็ส่วนเกี่ยวข้องกับผู้ชายคนนั้นด้วยค่ะก็คือเป็นพยาบาลที่ทำแท้ง
ทำคลอด
ทำคลอด ก็เป็นค่ะ
ทำคลอดก่อนกำหนด
ใช่ค่ะก็บทนี้ก็ค่อนข้าง ท้าทายอยู่ค่ะใช่
ครับก็รับบทเป็นพระครับพระธุดงค์ครับ
ต้อง
โกนผมโกนคิ้วครับ
ต้องเข้าถึงบทบาทยังไงบ้าง
เป็นพระจริงๆเป็นพระที่ ธุดงค์มาหลายปีแล้วครับจนไปเจอกิ่งในป่าครับก็คอยช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ด้านนู้นค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ รับบทเป็นหน่อยค่ะ หน่อยเป็นตำรวจนะคะ ที่กำลังท้องอยู่ค่ะ
เนี่ย
ครับผมบอสคงนั้นนะครับ ก็รับบทเป็นตำรวจครับ ก็ อยู่ในท้องที่นะครับ ก็ได้ตามหา ลูกสาวให้กับ
ลูกสาวนะ
เอ๊ะตำรวจ ลูกชายตำรวจไม่มีชื่อเหรอคะ
บอสเป็นสารวัตรบอสนะครับ
เออ
ตัวเล็กครับตัวเล็กตัวเล็ก
สวัสดีครับอั่งเปาครับ รับบทเป็นเกมครับ
โอเค สอนมาแค่นี้
ก็ไปดูในจอนี่แสดงดีด้วย
ค่ะ
อยากให้พิ้งกี้ spoil ความน่ากลัวมันคือยังไงบ้าง
spoil ความน่ากลัวเหรอคะก็ถ้าเกิดเต็ม10ก็ยังไม่ได้ดู
พูดทำไม
ขอบใจมาก
เต็ม10เท่าที่มาดามบอก ก็ดูจากหน้าแล้วก็เกิน5เนาะ ใช่
ความน่ากลัวเหรอ
เกิน5อันนี้
เธอดูหนังผีบ่อยจนไม่กลัวอะไรแล้ว
ใช่แต่ว่าเอาความเขาเรียกว่า กุมารที่มีจริงน้องเกมละกันว่าใครที่เข้าไปดูแล้วเห็นฉากไหนที่แบบถ่ายติดอะไรก็ คอมเมนต์มาในโซเชียลก็ได้นะคะเพราะว่าในทีมงานก็เห็นน้องเยอะมาก <laughs> แล้วก็ในเรื่องนี้ค่ะก็เดี๋ยวเข้าไปดูการตีความกุมารของมาดามในเวอร์ชันนี้ว่ากุมารในเวอร์ชันนี้จะเป็นไงแต่ว่าความน่ากลัวน่ากลัวมาก
อย่างตัวพิ้งกี้เองได้แบบเห็นสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้บ้างไหมเวลาถ่าย
เขาไปหาผู้ช่วยอะค่ะ เขาไปหาผู้ช่วย แต่ว่าเรายังไม่เห็นแต่ว่าก็คนในกองก็เห็นทุกคนนะแม่เนาะ
เขาไปหาผู้ช่วยนี่คือเห็น
เป็นน้องมานั่งอยู่ที่ปลายเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบว่าเล่นของเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นใส่ชุด น้องเกมเลย ใส่ชุดรูปปั้นนั่นนะคะใช่
ส่วนพี่ก็ถ่ายติดที่กระจกเลยค่ะเป็นเงาเด็ก เหมือนชะโงกยืนดูอยู่ที่หน้าต่างนะคะก็ลักษณะเหมือนอันนี้เลยค่ะอันนั้นเป็นคืนวันก่อนที่จะถ่ายที่บ้านนะคะ ไม่ต้องยิ้มเธอไม่ได้ไปวันนั้น นะคะก็อยากให้ทุกคนที่มาดูวันนี้นะคะเห็นกุมารเกมเนี่ยวันนี้เราได้อัญเชิญเนาะเพื่อที่จะมาให้พรแล้วก็เหมือนกับว่าเขาก็ค่อนข้างที่แสดงอิทธิฤทธิ์มากๆวันนี้ใครมีอะไรอยากจะขอพี่ๆสื่อมวลชนหรือคนดูทุกคนนะคะลองขอดูนะคะเผื่อว่า งวดต่อไปจะเฮงจริงๆแล้วเกมมาให้ไปแล้วนะงวดที่ผ่านมาก็คือให้
ให้
46แต่ว่าคลิปไม่ได้โพสต์
ตอนที่มันออกไปแล้ว
โพสต์ตอนที่ออกไปแล้วเพราะเราก็กลัวว่าเดี๋ยวจะไม่ออกไงปรากฏว่าออกจริงๆ46นะคะก็หวังว่าเกมจะให้อีกนะคะยังไงก็ฝากภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะฉายวันที่21กันยายนทุกโรงภาพยนตร์นะคะแล้วก็พวกเราทีมงานตั้งใจมากๆเลยก็มากรี๊ดแล้วก็มาสยองขวัญกันในโรงภาพยนตร์ทุกคนเลยค่ะ
ครับ
พิ้งกี้นี่คือการกลับมา เป็นยังไงบ้างมันปรับตัวได้ยังมันชินแล้วหรือยังสำหรับเรา
ดีค่ะก็เรื่องนี้ที่มาดามบอกว่าจริงๆมาดามอาจจะไม่ได้มองเห็นแต่มีคนมองเห็นมากกว่านั้นก็คือน้องเกม <laughs> น้องเกมเป็นคนเลือก <laughs> คือมันเหมือนแบบมันเหมือนว่าเรื่องเนี้ย คือไม่รู้ว่าใครบอกหนูมานะแต่ว่าเขาบอกว่า คือน้องเกมอาจจะเป็นคนเลือกตัวแสดงแล้วมาดามก็ทุกอย่างมันก็ลงตัวที่บทแพมคือเรา
ใช่ ใช่ค่ะก็คือ ใช้คำว่า บทแพมเป็นบทสุดท้ายที่จะหานักแสดงได้ แล้วอยู่ดีๆใช่ก็คือแบบคิวไม่ได้
ยากมาก
เล่นยังไม่ค่อยถูกใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขายังเกมยังไม่มาเข้าฝันบอกพี่ไงว่าโอเคแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยปกติเขาจะมาบอกตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วหนูเขาเข้าฝันแม่ไหม
จนกระทั่งไม่มีแล้วก็ อยู่ดีๆ โปรดิวเซอร์ก็บอกว่ามาละ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพิ้งกี้จะเล่นให้
ใช่ค่ะแล้วก็ในเรื่องเล่นไม่ค่อยเยอะมากแต่ว่ามาก็สะดุ้งสะดุ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้
ค่ะ
<laughs> แต่ก็ถือว่าเป็นบทที่ไม่เคยเล่นนะคะแล้วก็เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกในปีนี้ด้วยค่ะ
ค่ะส่วนคนที่อาจจะกดดันนิดนึงก็คือน้องแคร์นางเอกของเรื่องนะคะ ที่จะต้องแบกความเจอทั้งผีเจอทั้งหมอผีอะไรต่างๆคนนี้ที่ทำให้หนังเรื่องกุมารเนี่ย สมจริงมากๆนะคะเป็นนางเอกของเรื่องนี้น้องแคร์มีอะไรอยากจะพูดไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะ เอ่ม พี่โหทำไมโยนมาอย่างเงี้ย
ก็คือน้องน้องเขาเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากเนาะ
อืม
แล้วก็อายุก็ยังน้อย
ใช่ค่ะ
อายุเท่าไหร่นะ
27ค่ะ
27สำหรับพี่ก็คือยังน้อยมากเนาะแต่แบบว่าความสามารถนี่คือพี่รู้สึกว่ามันสามารถที่จะไปฮอลลีวูดอะไรอย่างนี้ได้เลย
อืม
เด่นคุณด้วย
ครับอุ้ยจริงเหรออุ้ย
เออเป็นยังไงคะเล่นเรื่องนี้
อุ้ยโดนชมพี่โมด
เฮ้ยเดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด
อ๋อเรื่องนี้แหละครับก็ เป็นการรับบทเล่นหนังที่ character ที่ไม่เคยรับเลย เรียกได้ว่าแบบไม่เคยรับ
อ่ะ
character แบบนี้เลยเป็นแบบ ตัวละครที่ค่อนข้างแบบ ใช้คำว่าอะไรนะสกปรกอะแบบประมาณว่าแบบมีความแบบ
ฮะ
ไม่ได้อาบน้ำ
จิตอะจิตใจสกปรกอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนแบบยอมแลกทุกอย่างกับเงินอะไรเงี้ยก็ถือว่าสนุก
อ่า ค่ะ
enjoy ในการเล่นบทนี้มากๆขอบคุณมาดามมากครับที่ให้ผมมีโอกาสเล่น
โอ้ยขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
คุณด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อย่างพอเจออาถรรพ์อย่างนี้เรามีการไปแก้ไหมครับพอถ่ายเสร็จแล้วมีต้องไปขอเข้ามาหรือว่ามีอะไรไหมครับ
ก็เขาจะมาเข้าฝันหรือว่ามาปรากฏตัวให้เห็นอยู่เรื่อยๆนะคะก็ล่าสุดเนี่ยพี่ไม่ได้เอาเกมออกงานเพราะว่าเกมอยากอยู่ในโปสเตอร์ใช่ไหมคะแล้วก็อยากให้เราโปรโมทเขาอะพี่ก็ตอนแรกอะบอกว่าไม่อยากให้เสนอเรื่องที่มันงมงายเกินไปอยู่ดีจะเอากุมารมาโปรโมทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเข้าฝันพี่ว่าทำไม ไม่เอาเขามาเป่าประกาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เลยโทรบอกโปรดิวเซอร์ว่าช่วยเอากุมารเกมมาโปรโมทด้วย ถ้าต้องไปต่างจังหวัดก็คือต้องไปพบ FC ต่างๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พลอยก็คือคนที่เห็น กุมารเกมตอนที่ถ่ายเสร็จแล้วไปนั่งรอกับพิ้งกี้อะค่ะมีคลิปนะคะถ้านักข่าวคนไหนอยากได้ภาพนิ่งนะคะที่พี่ถ่ายติดที่กระจกนะคะแล้วก็คลิปที่พลอยเห็นแล้วเขาก็สติแตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเห็นรูปปั้นกุมารเกมแล้วก็เป็นหน้าลอย เป็นเด็กลอยออกมายิ้มแล้วก็หน้าบึ้งใส่แล้วก็เขาก็ร้องไห้แล้วก็ลงไปนอนดิ้นอยู่กับพื้นซึ่งพิ้งกี้ก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วย
พิ้งกี้ก็บอกพิ้งกี้ฝันเห็นกุมารเกมด้วย
ไม่คนรอบข้างฝันค่ะ ของเรา เวลาเข้ากองก็จะทักน้องเกมอยู่แล้ว เป็นเหมือนสวัสดีเกมอะไรเงี้ยเหมือน ทำความคุ้นเคยกับน้องแต่ว่าไม่เคยฝันแต่ว่าคนรอบข้างเราฝันแล้วก็ไปเจอแล้วก็มันมีเหมือนพี่นักข่าวคนหนึ่งอะที่ไม่เชื่อใช่ไหม เขาตามไปเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่ป่ะคะ
ใช่
มีคนบอกว่ายังอยากเจอ แล้วก็เลยไปเข้าฝันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่เคยตัวพิ้งกี้ยังไม่เคยสัมผัสอะไรได้สักอย่างเลย
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะน้องน่าจะมีฝั่งนี้มีไหมคะไม่มี มีใครเห็นไหมไม่มี
พิ้งกี้พอเป็นเหมือนผลงานเรื่องแรกในปีนี้แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
ความหลอนเนี่ยมีความตื่นเต้นแค่ไหนกับ feedback แฟนๆที่รอดูผลงาน
feedback แค่ได้เล่นเราก็ดีใจแล้วค่ะเพราะว่าคือมาดามก็คือเป็น TikToker เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ก็คือตอนถ่ายก็คือ
แล้ว
เล่น TikTok ฝึกเต้นทั้งที่บทตัวเองเครียดมากอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แบบก็กลัวว่าเขาจะเล่นได้ไหมอะไรเงี้ยแต่ปรากฏ
แต่พอ
พอสั่ง action ปุ๊บ ก็เป็นแผ่มเลย
ใช่ค่ะก็จริงๆมันอยู่ที่มันอันนี้ต้องฝากก่อนนะคะเพราะว่ามันคือเรื่องแรกที่มาดามเราได้เล่นด้วยกันแล้วก็เป็นผู้กำกับด้วยก็ถ้าเกิดว่าแบบในฐานะผู้กำกับอ่ะก็ไม่เคยเล่นกันก็ต้องขอบคุณมาดามด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณเช่นเดียวกันค่ะ
อย่างในปีนี้นอกจากบทบาทนักแสดงแล้วตัวของพิ้งกี้เองก็รับบทเป็นแม่ค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแม่ค้าออนไลน์ค่ะแล้วก็เป็นขายปลาหมึกด้วยค่ะแล้วก็
อืม เออ
แป้ง
ทำหลายอย่างขายแป้งด้วย
ก็บังคับให้พี่ขายแป้งให้ตลอดเวลา ก็คือแบบมาดามฉันก็หันมาแล้วฉันก็ต้องหยิบตลับแป้งนางมาซับโอเคพอใจยังพอใจยัง
เข้าใจแล้ว
เออพอใจแล้ว
ในกองก็ใช้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในกองก็ใช้ด้วยค่ะ
เป็นไงคะอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของพิ้งกี้ในบทบาทแม่ค้าครับ
ใช่ สนุกดีค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเวลาตอนแรกไปตลาดแล้วก็เจอพี่อาร์ตสูตรเขาก็ ให้เราเป็นเหมือนพ่อค้าหมูกับพ่อแม่ค้าปลาหมึกอ่ะ
อืม
แล้วก็ขายแล้วก็ มันก็จะเป็นเหมือนจุดที่ทุกคนไปถ่ายรูปกับเราได้แล้วก็ไปซื้อปลาหมึกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะถือว่าเป็นเราก็เป็นแม่ค้ากันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วนะมาดามเนาะ <laughs> จริงๆนักแสดงเป็นงานรองค่ะนักแสดงอาจจะเป็นงานรองอะไรอย่างเงี้ย
เขาบังคับให้พี่ขายของตลอด ค่ะ
เรียกว่าตอนนี้ขายดีจนมีลูกค้าเหมือนแบบอยากจะซื้อจากพิ้งกี้ตลอด
โอ้อันนี้คืออาจจะเป็นภาพใหม่ละค่ะ ก็คือปกตินักแสดงไม่ค่อยมาขายเต็มตัวค่ะ อันนี้ถือว่าเรายืนแบบ5-6 ชั่วโมงต่อวันอ่ะก็คือขายจริงๆไม่ได้แบบว่า ก็คือขายจริงๆเลยค่ะ แล้วก็กลายเป็นว่ามีแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มาสร้างเขาเรียกว่าให้ตรงนั้นมันมีเป็นจุดที่มีคนมาเยอะๆอะค่ะ
แล้วนี่เขาสอนคนอื่นเล่น TikTok ด้วยพี่ด้วยนะคะตอนนี้น้องแคร์เล่น TikTok แล้ว เป็นไงคะ
สนุกค่ะ หนูชอบคุยกับคนมากค่ะ
ใช่ค่ะก็เนี่ยค่ะก็
ติดใจไหมครับพิ้งกี้ค่ะกับการเป็นแบบเป็นแม่ค้าไปยืนขายของเจอลูกค้า
ติดใจค่ะอาจจะเป็นอาชีพในฝันเลย อาชีพในฝันแล้วก็เป็นอาชีพที่สนุกแล้วก็เป็นอาชีพที่ เรารู้สึกว่ามัน enjoy อ่ะ enjoy
อันนี้คือมันจริงจังแค่ไหนกับการเป็น
จริงจังค่ะจริงจังไม่ได้เล่นเล่นจริงจัง
ก็คือไม่ได้ทำเป็นคอนเทนต์ TikTok ก็คือพิ้งกี้คือหมักปลาหมึกเองเลย
ขายแป้งด้วยแล้วก็ขายปลาหมึกด้วยแล้วก็ให้เห็นกันหน้าเตาเลยว่าใช้แป้งแล้วก็ทอดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าอาชีพแม่ค้าก็คือได้เงินเยอะกว่านักแสดงแล้วตอนนี้
ไม่จริงๆเราว่าการเป็น part แม่ค้ามันเป็น part ที่นักแสดงทุกคนเป็นหมดแล้วตอนนี้ถ้าสังเกตว่าในไลฟ์สดทุกคนก็นี่ก็ขาย
ค่ะ
นี่ก็ขาย
ก็พยายามที่จะให้นักแสดงทุกคนตอนนี้มี TikTok แล้วก็ฝึกที่จะไลฟ์สดแล้วก็ขายของ ตอนนี้น้องแคร์เนี่ยก็มีไลฟ์สดแล้วเหลือปักตะกร้าใช่ไหม
แม่
ไม่เป็นค่ะ
หนูปักไม่เป็นเด่นคุณเมื่อไหร่จะเต้นลง TikTok
ก็ เอาไว้ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวเต้นลง TikTok ครับ
คนนั้นดีกว่า
นี่ล่าสุดอาร์ตี้
ครับ
เป็นไงคะมี TikTok แล้ว
ยากมาก
ยากมาก
โพสต์สักคลิปหรือยังคะ
ยังครับ
ส่วนนุ่นไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะปาโมดนะคะ
วันนั้นไลฟ์กับที่ไปกินข้าวกันนะครับ
แล้วคุณมี account ของคุณยังครับ
ไม่มีครับ
ไม่มี
เขาส่งอะไรเต็มเลย
โพส IG โพส IG ปีละกี่ครั้ง
แล้วแต่อารมณ์ครับ
เนี่ยค่ะเป็นแบบนี้
อย่างของพิ้งกี้ถ้าคนจะไปติดตามร้านเราต้องได้ติดตามได้ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้ก็คือไปที่ตลาดปลาบางแสนได้ค่ะแล้วก็ มีสาขาที่เขาแบบเหมือนไปเปิดอีกอะค่ะก็ ล่าสุดมีที่จอร์จแฟร์ด้วยค่ะใช่ค่ะ
เราขายแฟรนไชส์เหรอครับพิ้งกี้เอง
ขายด้วยค่ะ
จอร์จแฟร์สาขาไหนครับ
สาขาแดนเนรมิตค่ะ
เดี๋ยวฉันจะต้องไปซื้อแฟรนไชส์
ใช่
ใช่ไหมฉันต้องไปซื้อแฟรนไชส์
ใช่เธอให้ฟรี
เอาเธอโปรโมทหนังก่อน
อ๋อโปรโมทหนังปลา แม่ปลาหมึกเราขายปลาหมึกเราขายในโรง
อ่ะยังวันนี้
เอาปลาหมึกมาเลี้ยงพี่
แล้วร้านแล้วไปร้านไหนถึงได้เจอพิ้งกี้
อะไรนะ
ไปสาขาไหนถึงได้เจอพิ้งกี้
ไปสาขาตลาดปลาบางแสนนะคะถ้าเกิดเดือนพฤศจิกพร้อมเจอพี่อาร์ตพิสุทธิ์ด้วยเพราะว่าเขาไปขายหมู กรอบที่เขากางเต็นท์เลยก็เจอกันแบบเนี่ยค่ะที่พฤศจิกายนนี้
ไม่งั้นถามรายได้พิ้งกี้ด้วยความที่เป็นพิ้งกี้ไปปิ้งเองรายได้มันดีไหม
ต่อวันขายเท่าไหร่
จริงๆให้พนักงานอยู่ได้ละค่ะพนักงานเขาก็อยู่กันได้แล้วก็จริงๆทอดปลาหมึกจริงๆมันเหมือนมัน ตัวนึงเดี๋ยวก่อนนะต่อวันมันน่าจะประมาณ100 กว่าตัว มี100 กว่าตัวมากสุดก็100-200อะค่ะคือมันมากสุดได้แค่นั้นเพราะว่าเตาเรามี2เตาแล้วเราก็พื้นที่เราน้อยเราก็ไม่สามารถ เตายาวได้ค่ะก็เลยได้แค่มากสุด4ตัวต่อรอบก็เลยขายไม่ได้แบบโอ้ได้เยอะขนาดนั้นก็ปกติค่ะ
จริงๆ จริงๆมันขยายได้อีกไหมอะพิงกี้แบบว่าเหมือนแบบมีอีกบูธนึง
มัน เนื้อที่เราน้อยตรงนั้นนะคะมันเป็นเหมือนแบบ ให้คนมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะไม่ได้มากแต่ว่าเราเน้นการได้เจอคนแล้วก็ได้มาถ่ายรูปกันแล้วก็เหมือนปลาหมึกตัวใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
พอกระแสมันดีแบบอยากจะใจอ่อนให้ลูกค้าแบบว่าขยายร้านให้มันมากกว่าเดิมไหมครับเออ
เปิดแฟรนไชส์เพิ่มมากขึ้น
หนูว่าไอ้ตรงเนี้ยเอาให้แบบเหมือนให้มันดีที่สุดแล้วก็จริงๆทุกวันนี้ก็มีหลายๆท่าน ขับรถมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาซื้อปลาหมึกอะค่ะ ก็แค่ได้เจอเราก็ดีใจแล้วเหมือนเขาก็มาเหมือนให้กำลังใจแล้วก็ให้ซื้อปลาหมึกกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
เรียกว่า งานก็ปังรักก็รุ่งใช่ไหมคะพิงกี้
ไม่อ่ะพี่
ใช่
เฮ้ย
ขออนุญาต ถามเลย
เออ
ให้มาดามตอบได้ไหม
อ่ามาดามตอบก็ได้
อ่ะมาดามตอบถ้ามาดามตอบได้ช่วยได้พี่ไม่ติด
เออ
พี่ถามกันเรื่องพี่ตุ้ยเลยสรุปแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
เขาระบุชื่อเลยอ่ะ
อันนี้เขาสัมภาษณ์รวมไหมเนี่ย
ไม่ขออนุญาตพี่เอาสั้นๆพี่อยากรู้
เออ ขออนุญาตเลยขออนุญาต
สัมภาษณ์รวม
พี่ลุ้นมาก
อันนี้เราถามอะไรนี่เรากุมารไหม
ให้เขาตอบเอง
เออ
กุมาร ไม่ตอบเรื่องอื่นเนาะ
พี่กี้ตอบได้เท่าที่จะตอบก็ได้ครับ
ตอบได้เท่านี้แหละค่ะ
อ่ะไม่ถามเหมือนกันเรื่องตอนนี้ความรักเป็นไงบ้างสำหรับตัวพิงกี้เองมองความรักยัง
เอาความรัก
ความรักดีความรักดีค่ะก็คือได้พลังงานมวลความรักเยอะ
ไงบ้าง
แล้วก็ทำให้สดใส อย่างนี้ได้ก็คือมวล
โอ้
โอ้โหมาดาม
มาดามยิ่งกว่าเราอีก
ตกใจเลย
เขาไม่เคยพูดนะ
ไม่มวลความรักไง
อ่า
มวล
จากทุกคน
ใช่
นะ
มวลความรักจากมาดาม
อ่าบอกอย่า
แสดงว่ามวลความรักคนนั้นคือเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครคะ
มวลความรักอันนั้นอะที่ได้รู้สึกว่าพลังดีๆเขาร้องเพลงเพราะไหมครับ
ใครอะมาดาม
แค่เธอร้องเพลงเพราะเหรอ
ใช่ใช่ครับ
เพราะค่ะ
เออ
อ่าให้แค่เรา
มวลความรักดีไหมคะ
เออ
ดีค่ะ
เออ
เอ้า
แสดงว่าตอนนี้ก็คือยัง
เกรงใจเกรงใจทุกคนเนาะ
ตอนนี้ก็ถือว่าพิงกี้เปิดใจมากขึ้นใช่ไหม
อุ้ย ไป หนูก็พูดต่อไม่ได้เลยเนี่ยทุกคน
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิงกี้เนี่ยอาจจะไปดูหนังกับ FC ใช่ไหมอาจจะไปที่ชลบุรีบ้างหรืออาจจะแบบ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่ภาคอีสานอะไรเงี้ยค่ะเดี๋ยวรอประกาศวันนะคะแล้วก็รอทีเผลอนิดนึง
อ่า อ่า
แล้วก็แอบถามเรื่องความรัก
อ่า
เผื่อจะหลุดปากแบบเมื่อกี้ค่ะ
แล้วมวลความรักไปด้วยไหมครับมวลความรักที่เรา
รอ
มีความรักไปด้วยเปล่า
ว่า
รอตอบไปที่ชลบุรี
มวลความรักไม่รู้แต่มวลสารในกุมารวันนี้แสดงอิทธิฤทธิ์แน่ๆทุกโรงภาพยนตร์
อ่ะพิงกี้นะตอนนี้หัวใจชุ่มฉ่ำเนาะ
ชุ่ม
ชุ่มฉ่ำเหมือนผิว
ชุ่มฉ่ำหรือ
ดอก
หน้าที่ทาแป้งที่เขาขายอยู่
อันนี้คือเป็น ล่ามแปลค่ะ ตอบให้หน่อยค่ะ
เขาบอกว่าให้คิดเอาเองค่ะ
เออ
อ่ะไม่งั้นถามมาดามฟันนี่คิดเหมือนที่ทุกคนคิดไหมครับ ที่ใน TikTok ลงเรา
อืม
พยักหน้าพอพยักหน้าพอใช่ไหมครับ
ไป
อืมอืม อ่ะ
ไปละ
เออ
เหงื่อแตกต้องซับแป้งแล้วนะไม่ได้ไม่ได้
นะคะ โอ้โห
อ่ะไม่งั้นสุดท้ายอยากพิ้งกี้ขอบคุณหลายคนค่อนข้างยินดีกับสิ่ง
นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมา ว่าเรารู้สึกว่า
ขอบคุณทุกคนเนาะ
ว่าเป็นยังไงบ้าง
ขอบคุณค่ะก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับพลังงานดีแล้วก็ขอบคุณสำหรับการซื้อปลาหมึกด้วยนะคะ ก็ถ้าอยากทุกวันนี้ไลฟ์สดอยู่ก็ไปเจอมวลสารความรักได้ในนั้นนะคะไลฟ์ตั้งแต่เช้าแล้วก็กลางคืนค่ะเจอได้ทุกรอบเลยค่ะ
โอเคครับ
ภาพยนตร์เรื่องกุมารด้วยนะคะเข้าโรงแล้ววันที่21นี้ค่ะ
แต่เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
เขาช่วยย่างด้วยใช่ไหม
เขาช่วยย่างไหม พี่อยากรู้เขาช่วยย่างไหม
กุมารน่ะเหรอ กุมารเขาตามพิ้งกี้อยู่แล้วค่ะ เขาตามอยู่แล้วเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยกุมารไปคุ้มครอง
เรียกว่าของพี่ตุ้ยก็ happy ดีใช่ไหมคะ
จะเอาให้หลุดให้ได้
เออ
ถ้าพิ้งกี้บอกว่าใช่พี่จบเลย
ใช่เลย
ไม่มีทางได้ยินทำงานด้วยกันมาไม่เลยค่ะเต้น TikTok อย่างเดียว
แสดงว่ามาดามฟันนี่ก็เพิ่งได้ยินวันนี้ว่า
ก็พร้อมๆกับทุกคนเนี่ยค่ะเพราะปกติทำงานพี่ก็จะไม่ถามเรื่องส่วนตัว
อ๋อแต่มาดามฟันนี่ดูเลิ่กลั่กนะครับ
พี่เลิ่กลั่กอยู่แล้ว พี่ฝากนักแสดงทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ฝาก
ให้ถามทุกคน
หนังเรื่องกุมารด้วยนะคะถ้ามีโอกาสอยากให้สัมภาษณ์น้องแคร์เด่นคุณแล้วก็
อย่าง
อ่ะไม่งั้นให้น้องกุมารตัวเล็กฝากน่าเป็นกุมารใช่ไหมคะลูก
นักแสดงท่านอื่นๆด้วย
ครับ
อ่ะหนูฝากกี้อุ้มไหวเหรอลูกเอ้า
เธออุ้มไหวเหรอ
อุ้มกี้
โอ๊ยไม่ไหว
หลังเคสนะ
เด่นคุณมาช่วยไหม
เดี๋ยวปิ้งปลาหมึกมาให้นะ
อ่ะเร็ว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 อ่ะ
อ่ะกุมารฝากเรื่องนี้เป็นยังไงบ้าง
พูดแล้วหนึ่งสองสาม
มาดูกุมารกันเยอะๆนะครับ
เร็วหนักหนักหนักลูก หนักแล้วหนักแล้ว
เราเล่นเรื่องอะไรลูก
เล่นเรื่องกุมารครับ
แล้วเราเป็นอะไรครับ
เกมไงเกมไง
เป็นเกม
เกมครับ
มาดูหนังกันครับ
มาดูหนังกันครับ
หนังเข้าวันไหนครับ
หนังเข้าวันที่ 21 ครับ
เออ
อ่า อ่า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
พิงกี้เมื่อย
ขอบคุณทุกคนมากค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูป